ที่นี่คืออนันตลีน คาบาน่าอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ที่ตั้งนะครับอยู่ตำบลฝางอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ มีวิวสวยๆให้ถ่ายภาพนะครับ ครับ อันนี้เป็นที่นั่งชิลนะครับ นั่งเล่นกัน ก็ถือว่า เป็นรีสอร์ทเป็นที่พักที่สวยงามมากๆนะครับ ค่าเข้าคนละ แปดสิบ บาทนะครับ ก็จะได้ wristband แล้วก็มีน้ำดื่มนะครับ อย่างเช่นพวกเก๊กฮวยน้ำเปล่าเติมได้ทั้งวันนะครับ มีค่าเข้าคนละ แปดสิบ บาทนะครับ แล้วก็จะได้ คูปองมาแลกป๊อปคอร์น ได้หนึ่งห่อใหญ่เลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าก็มีที่จอดรถสะดวกสบายมากๆนะครับ ที่นี่คืออนันตลีน คาบาน่าอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับ